ค่ะ สวัสดีค่ะนักศึกษาที่รักทุกท่าน วันนี้ดิฉันอาชัญญารัตนอุบล ก็จะได้มามีโอกาสพูดคุยแลกเปลี่ยน ความรู้นะคะ กับ นักศึกษาทุกท่าน จะขออนุญาตเริ่ม share screen เลยนะคะ ค่ะ หน่วยที่วันนี้จะมาพูดคุยกับนักศึกษานะคะ ก็จะเป็นหน่วย ในเรื่องของ ครอบครัวกับผู้สูงอายุนะคะ ดิฉันอาชัญญารัตนอุบลค่ะ ในหน่วยเรื่องครอบครัวกับผู้สูงอายุเนี่ยนะคะ ก็จะประกอบไปด้วย2ตอนด้วยกันค่ะ คือตอนที่1ครอบครัวกับการส่งเสริมคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุ และแนวทางการส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้สูงอายุ โดยครอบครัว สำหรับแนวคิดนะคะ ในชุดวิชานี้ก็จะประกอบไปด้วยข้อ1คือครอบครัวมีความสำคัญยิ่งกับการส่งเสริมคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุ ทั้งนี้ต้องเริ่มต้นจากความเข้าใจพื้นฐานบริบทของครอบครัวไทย เพื่อนำไปสู่การเห็นความสำคัญของครอบครัวกับผู้สูงอายุค่ะ และบทบาทของครอบครัวในการส่งเสริมคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุต่อไปด้วย และแนวคิดที่2นะคะก็จะเป็นเรื่องแนวทางการส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้สูงอายุโดยครอบครัว ก็จะประกอบไปด้วย3ด้านนะคะ ได้แก่การส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้สูงอายุด้านสุขภาพอนามัย การส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้สูงอายุด้านสังคมและอารมณ์ และการส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้สูงอายุด้านปัญญาค่ะ สำหรับหัวเรื่องแรกนะคะที่เป็นเรื่องของครอบครัวกับการส่งเสริมคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุ ก็จะประกอบไปด้วยหัวเรื่องย่อย3หัวเรื่องนะคะ คือ หัวเรื่องแรกคือความเข้าใจพื้นฐานบริบทครอบครัวไทย ความสำคัญของครอบครัวกับผู้สูงอายุนะคะ แล้วก็ตามไปด้วยหัวเรื่องที่3คือบทบาทของครอบครัวในการส่งเสริมคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุ สำหรับ ความเข้าใจพื้นฐานบริบทครอบครัวไทยเนี่ยนะคะ ประการแรกก็คือความหมายของครอบครัวที่เหมาะสมกับศาสตร์การดูแลผู้สูงอายุ เราก็พบว่าในสภาพปัจจุบันนี้นะคะ สถาบันครอบครัวเป็นหน่วยเล็กที่สุดในสังคม ก็จะประกอบด้วยกลุ่มคนที่มีความสัมพันธ์กันทางอารมณ์และจิตใจในการดำเนินชีวิตร่วมกัน มีการพึ่งพิงทางสังคม เศรษฐกิจ และมีความสัมพันธ์กันทางกฎหมายหรือทางสายโลหิตค่ะ ซึ่งบางครอบครัวอาจจะมีข้อยกเว้นบางประการนะคะ ก็แล้วแต่บริบทของสังคมในแต่ละท้องถิ่น ซึ่งครอบครัวมีความสำคัญยิ่งนะคะต่อคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุ ครอบครัวจะทำให้ผู้สูงอายุสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างเป็นปกติสุข มีสุขภาพทางกาย แล้วก็สุขภาพทางจิตที่ดี รู้จักหน้าที่บทบาท แล้วก็ ของตนเองที่มีต่อสมาชิกท่านอื่นๆในครอบครัว รวมทั้งสามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างชัดเจน รู้ขอบเขตของตัวเอง แล้วก็รู้ขอบเขตของสมาชิกท่านอื่นๆด้วย ทำให้รู้แนวทางการปฏิบัตินะคะ ที่ดีต่อกัน ในครอบครัวค่ะ ส่วน ลำดับต่อไปในเรื่องของความเข้าใจพื้นฐานบริบทครอบครัวเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของรูปแบบของครอบครัวในสังคมไทย ซึ่งมันมีความหลากหลายและซับซ้อน มีผลต่อการพัฒนาสมาชิกในครอบครัว เพื่อการถ่ายทอดค่านิยมและคุณค่าในชีวิตต่อไปของสมาชิกในครอบครัวได้อย่างเหมาะสมนะคะ ซึ่งโดยทั่วไปแล้วรูปแบบของครอบครัวในสังคมก็จะมีอยู่ 3 ลักษณะหรือ 3 รูปแบบด้วยกันค่ะ รูปแบบแรกนะคะ คือรูปแบบครอบครัวเดี่ยว ซึ่งก็จะประกอบด้วยครอบครัวพ่อแม่ลูกนะคะ อยู่กันตามลำพัง หาเลี้ยงครอบครัวด้วยตนเอง ซึ่งครอบครัวส่วนใหญ่ในปัจจุบันก็จะเป็นครอบครัวเดี่ยว ซึ่งในลักษณะของครอบครัวเดี่ยวแบบนี้ก็อาจจะเป็นครอบครัวเดี่ยวที่ชายเป็นหัวหน้าครอบครัว ก็ผู้ชายก็จะทำหน้าที่รับผิดชอบ แล้วก็พัฒนาครอบครัว อำนาจการตัดสินใจก็จะอยู่กับผู้ชายนะคะ หรืออาจจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งก็คือผู้หญิงเป็นหัวหน้าครอบครัว ซึ่งก็จะหญิงเป็นใหญ่ แล้วก็จะมีอำนาจการตัดสินใจแก้ปัญหาต่างๆ ก็อยู่ที่ฝ่ายหญิง รูปแบบที่2นะคะ ก็จะเป็นรูปแบบที่เรียกว่าครอบครัวขยายนะคะ ซึ่งตัวครอบครัวขยายเนี่ยก็มีลักษณะของครอบครัวที่กลุ่มญาติพี่น้องอะค่ะ อยู่ร่วมกันอย่างใกล้ชิด แม้ว่าจะมีครอบครัวใหม่ก็ยังอยู่ร่วมกันนะคะ ในลักษณะของครอบครัวขยาย เราก็จะ มีอยู่ หลากหลายประเภทเหมือนกันนะคะ เช่นครอบครัวขยายที่ ปู่ย่าตายายพ่อแม่ญาติพี่น้องอยู่ด้วยกันทางฝ่ายชายนะคะ ก็ฝ่ายชายก็จะเป็นใหญ่ หรือว่าครอบครัวที่ญาติพี่น้อง อยู่ร่วมกันทางฝ่ายหญิง ฝ่ายหญิงก็จะมีอำนาจเป็นหัวหน้าครอบครัว หรือรวมไปทั้งรูปแบบที่เป็นครอบครัวขยายร่วมเผ่าพันธุ์นะคะ ก็เป็นครอบครัวที่คนหมู่ชนเผ่าพันธุ์เดียวกันเนี่ยค่ะ มาอยู่ร่วมกัน ก็มีความคิดร่วมกันแบ่งปันสิ่งต่างๆนะคะร่วมกันโดยมีหัวหน้าครอบครัว เพียงคนเดียวเป็นผู้รับผิดชอบ แล้วนอกจากนั้นก็ยังมี ครอบครัวขยายแบบรวมกลุ่ม ก็คือครอบครัวนี้ก็คือประกอบด้วยครอบครัวหลายครอบครัวค่ะมาอยู่รวมกัน คราวนี้เรามาดูรูปแบบที่3นะคะคือครอบครัวกลุ่มก็จะประกอบไปด้วยครอบครัวเดี่ยวมากกว่า1ครอบครัวนะคะมาอยู่รวมกันซึ่งก็ครอบครัวที่มีสามีภรรยามากกว่า1คนอาจจะเป็นสามีคนเดียวภรรยาหลายคนนะคะหรือภรรยาคนเดียวสามีมากกว่า1คนก็ได้เพราะฉะนั้นก็ประเภทนี้ก็ยังไม่เป็นที่ยอมรับในสังคมไทยนะคะ คราวนี้เรามาดูเรื่องต่อไปก็คือในเรื่องของความสำคัญของครอบครัวกับผู้สูงอายุก็จะเห็นได้ว่าเมื่อเราเข้าใจว่าครอบครัวมีความสำคัญอย่างยิ่งนะคะในการดูแลผู้สูงอายุเพราะฉะนั้นเนี่ย ครอบครัวก็จะมีบทบาทที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดูแลด้านร่างกายให้แก่ผู้สูงอายุนะคะเช่นการจัดอาหารการรับประทานการพักผ่อนนอนหลับการจัดที่อยู่อาศัยอะค่ะให้เหมาะสมและปลอดภัยการจัดหาเสื้อผ้านะคะเครื่องนุ่งห่มให้เหมาะสมรวมทั้งการพาผู้สูงอายุไปตรวจสุขภาพอย่างสม่ำเสมอจัดหาวัสดุอุปกรณ์สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆให้ผู้สูงอายุอีกด้วยนะคะ นอกจากนี้แล้วเนี่ย ครอบครัวก็ยังมีความสำคัญในเรื่องของการดูแลทางด้านจิตใจค่ะเพราะว่าการได้มีโอกาสเอาใจใส่พูดคุยนะคะอย่างสม่ำเสมอการให้ความรักความเคารพการยกย่องการยอมรับนับถือการพาผู้สูงอายุไปท่องเที่ยวตามโอกาสต่างๆสถานที่ต่างๆก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะคะ รวมไปถึงการดูแลด้านสังคมค่ะเช่นการแสดงความยินดีที่จะพาผู้สูงอายุไปร่วมกิจกรรมทางสังคมที่เหมาะสมตามที่ผู้สูงอายุต้องการก็เป็นล้วนแต่มีความสำคัญยิ่งนะคะ และประการสำคัญอีกประการหนึ่งคือในเรื่องของการดูแลด้านเศรษฐกิจค่ะคือการเอาใจใส่ดูแลทางด้านการเงินนะคะเพียงพอแล้วก็ สนับสนุนค่าใช้จ่ายของผู้สูงอายุตามความเหมาะสมค่ะ คราวนี้ตอนต่อไปนะคะจะเป็นตอนที่ 11.1.3 เนี่ยจะเป็นเรื่องของบทบาทของครอบครัวในการส่งเสริมคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุ ก็มีหลายบทบาทด้วยกันนะคะเรามาลอง ไล่ดูแต่ละบทบาทของครอบครัวนะคะ ประการแรกครอบครัวเปิดโอกาสให้ผู้สูงอายุได้ตัดสินใจค่ะในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับตนเอง ซึ่งก็มีความจำเป็นนะคะที่ครอบครัวจะต้องให้อิสระทางความคิดแก่ผู้สูงอายุโดยไม่บังคับให้ผู้สูงอายุทำหรือเลือกในสิ่งที่ผู้สูงอายุไม่ต้องการ ก็มีความจำเป็นที่จะต้องมีการคอยปรึกษาหารือกันนะคะในทุกเรื่อง โดยเฉพาะในเรื่องของปัญหาสุขภาพ หรือการเข้าสังคมของผู้สูงอายุ การรับฟังปัญหาในชีวิตประจำวันของผู้สูงอายุเหล่านี้เป็นต้น ส่วนบทบาทข้อที่2นะคะ ก็คือครอบครัวให้ผู้สูงอายุมีส่วนร่วมในครอบครัวด้วยความเข้าใจ เรื่องนี้สำคัญนะคะ ในการที่จะเป็นพื้นฐานของการใช้ชีวิตร่วมกัน ก็คือกระบวนการสื่อสารในครอบครัวก็จะต้องให้ผู้สูงอายุได้ร่วมคิด ร่วมแสดงความคิดเห็น ร่วมทำนะคะ ร่วมตัดสินใจ แล้วก็ร่วมแก้ไขปัญหาต่างๆของตนเองและครอบครัวตามความสามารถของผู้สูงอายุ มีการแบ่งปันเรื่องราว แล้วก็ความคิดที่เป็นประโยชน์นะคะ ร่วมกันในครอบครัว ตัวอย่างนะคะ ง่ายๆ เช่นการเปิดโอกาสการมีส่วนร่วม เช่นอาจจะ เปิดโอกาสให้ผู้สูงอายุได้เลือกอุปกรณ์เฟอร์นิเจอร์ตกแต่งบ้านตามความเหมาะสม แล้วก็ตามธรรมชาติของผู้สูงอายุเองนะคะ มีโอกาสในการที่ช่วยดูแลการทำความสะอาดบ้าน หรือสิ่งง่ายๆที่อยู่ในบ้าน ก็จะต้องให้ความเข้าใจในเรื่องนี้ แล้วก็บทบาทข้อที่3นะคะ คือครอบครัวชื่นชมให้กำลังใจ แล้วก็ให้การเสริมแรงทางบวกแก่ผู้สูงอายุอย่างสม่ำเสมอ ซึ่งเรื่องนี้ก็ จำเป็นต้องมีการชี้แจงด้วยเหตุและผลนะคะ แก่ผู้สูงอายุ มีการให้เสริมแรงทางบวก ให้กำลังใจผ่านไม่ว่าจะเป็นคำพูดนะคะ หรือสีหน้าท่าทาง หรือการยิ้ม การสัมผัส การพยักหน้า ก็มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง ลำดับที่4นะคะ คือครอบครัวส่งเสริมให้ผู้สูงอายุรู้จักแสวงหาความรู้ต่างๆอย่างสม่ำเสมอ ซึ่งเรื่องนี้ก็ในเมื่อโลกเทคโนโลยีต่างๆมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ สภาพสังคมเศรษฐกิจการเมืองก็มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ความรู้นี่ก็มีการเปลี่ยนแปลงเช่นเดียวกัน โดยเฉพาะความรู้เกี่ยวกับสุขภาพอนามัย ซึ่งเป็นที่สนใจของผู้สูงอายุ ครอบครัวก็ต้องส่งเสริมให้ผู้สูงอายุได้รับข้อมูลข่าวสารเหล่านั้นนะคะ แล้วก็รู้จักพิจารณา ข้อมูลอย่างมีวิจารณญาณนะคะในข้อมูลข่าวสารแล้วก็มีการตีความข้อมูล เพื่อประโยชน์ของการนำไปใช้อย่างสม่ำเสมอค่ะ ประการที่5นะคะครอบครัวต้องเข้าใจสภาพของผู้สูงอายุ ก็ต้องเคารพซึ่งกันและกันนะคะสภาพที่เปลี่ยนแปลงไปก็ต้องเคารพสิทธิของผู้สูงอายุเคารพหลักความเสมอภาคแล้วก็เคารพความแตกต่างทางความคิดของผู้สูงอายุนะคะก็จะสามารถส่งเสริมให้ผู้สูงอายุเนี่ยปรับตัวแล้วก็วางตัวได้อย่างเหมาะสมและก็เกิดความเชื่อมั่นในตัวเองได้อย่างแท้จริงค่ะ บทบาทของครอบครัวก็จะเห็นได้ว่าในการส่งเสริมคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุนี่ ก็จะขออนุญาต เน้นนะคะว่าการสื่อสารค่ะเป็นพื้นฐานในการสร้างความเข้าใจระหว่างสมาชิกทุกคนในครอบครัวนะคะการจัดให้มีกิจกรรมร่วมกันของครอบครัวก็จะทำให้ทุกคนมีการสื่อสารระหว่างกันและกันนะคะมากขึ้นแล้วก็จะนำไปสู่การเข้าใจบทบาทหน้าที่ของสมาชิกทุกคนในครอบครัวเพื่อความสุขแล้วก็ความมีสุขภาพคุณภาพชีวิตที่ดีของผู้สูงอายุนั่นเองค่ะ สำหรับตอนต่อไปนะคะ 11.2 เนี่ยจะเป็นเรื่องของแนวทางการส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้สูงอายุโดยครอบครัว ซึ่งตรงแนวทางการส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้สูงอายุโดยครอบครัวก็จะประกอบไปด้วย 3 หัวเรื่องย่อยด้วยกันนะคะ นั่นก็คือเรื่องแรกการส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้สูงอายุด้านสุขภาพอนามัย ด้านที่2นะคะก็คือการส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้สูงอายุด้านสังคมและอารมณ์ แล้วก็ด้านที่3ก็คือการส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้สูงอายุด้านปัญญาค่ะ เรามาลองดูทีละประเด็นนะคะทีละเรื่องในเรื่องของการส่งเสริม การเรียนรู้ของผู้สูงอายุด้านสุขภาพอนามัยเนี่ยนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าสุขภาพอนามัยที่ดีของผู้สูงอายุก็จะช่วยให้ผู้สูงอายุมีการดำรงชีวิตที่มีความสมบูรณ์ตามอัตภาพทั้งร่างกายจิตใจรวมทั้งการอยู่ร่วมกันในครอบครัว และสังคมได้ด้วยดีอยู่บนฐานของคุณธรรมนะคะและการใช้ปัญญานั่นเอง ส่วนความรู้ ในเรื่องของสุขภาพอนามัยที่ควรส่งเสริมให้แก่ผู้สูงอายุก็มีอยู่ประมาณ5เรื่องด้วยกันหลักๆนะคะ เรื่องแรกก็คือความรู้เกี่ยวกับอาหารและน้ำเพราะว่าอาหารเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญนะคะต่อการดำเนินชีวิตเนื่องจากว่าอาหารเนี่ยให้พลังงานแล้วก็ความอบอุ่นแก่ร่างกายแล้วก็อาหารก็ยังช่วย ควบคุมการทำงาน ของอวัยวะต่างๆในร่างกายของผู้สูงอายุอะค่ะให้เป็นปกติ ดังนั้นนะคะผู้สูงอายุจึงต้องรับประทานอาหารที่เป็นประโยชน์แล้วก็ถูกหลักโภชนาการ และที่สำคัญนะคะปริมาณต้องเพียงพอกับความต้องการของร่างกายซึ่งก็ควรจะรับประทานอาหารให้ครบทั้ง5หมู่นะคะในสัดส่วนที่เหมาะสมกับสภาพร่างกายของผู้สูงอายุแล้วก็เพื่อจะทำให้ร่างกายของผู้สูงอายุแข็งแรงแล้วก็มีภูมิต้านทานโรคที่เหมาะสมด้วย แต่ที่สำคัญนะคะผู้สูงอายุก็จะต้องระมัดระวังการรับประทานอาหารที่อาจจะไม่เหมาะสมกับโรคที่ตัวเองเป็นอยู่ เช่น ถ้าผู้สูงอายุเป็นโรคเบาหวานหรือโรคความดันเนี่ยผู้สูงอายุก็ไม่ควรจะรับประทานอาหารรสเค็มจัดหรือรสหวานจัดเป็นต้น และเช่นเดียวกันนะคะเรื่องน้ำนี่ก็ต้องรับประทานดื่มน้ำให้เพียงพอกับสภาพร่างกายในแต่ละวัน โดยที่ก็จะต้องแบ่งการดื่มให้เป็นสัดส่วนทีละนิดเป็นระยะระยะตามความเหมาะสม นี่ก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะคะเรื่องความรู้เกี่ยวกับอาหารและน้ำความรู้เรื่องต่อไปนะคะเป็นความรู้เกี่ยวกับการออกกำลังกาย ผู้สูงอายุต้องรู้จักการประมาณตนเองค่ะในการออกกำลังกายให้เหมาะสมกับสภาพร่างกายซึ่งการออกกำลังกายที่ถูกต้องก็จะช่วยให้ร่างกายเนี่ยสามารถเผาผลาญอาหารนะคะแล้วก็พลังงานส่วนเกินเนี่ยได้ดี ทั้งนี้การออกกำลังกายก็จะต้องไม่หนักจนเกินไปนะคะหรือว่าไม่เหนื่อยเกินสภาพร่างกาย ที่ผู้สูงอายุจะรับได้ การออกกำลังกายที่เหมาะสมก็จะต้องพิจารณา เรื่องโรคประจำตัวของผู้สูงอายุด้วยนะคะเพราะว่าผู้สูงอายุก็ควรจะต้องออกกำลังกายพอประมาณแล้วก็มีการหยุดพักเป็นระยะระยะเป็นช่วงนะคะตามความเหมาะสมของสภาพร่างกายแต่ที่สำคัญก็คือก็ต้องมีการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ แล้วก็เลือกเวลาการออกกำลังกายให้เหมาะสมด้วยเช่น ถ้าออกในเวลาร้อนๆหรือเวลากลางวันก็อาจจะเหนื่อยและทำให้เป็นลมได้ก็น่าจะเลือกเวลาการออกกำลังกายในช่วงเช้าหรือช่วงเย็นนะคะก็จะทำให้สภาพร่างกายเนี่ยมีความเหมาะสม นอกจากนี้แล้วการเตรียมสภาพร่างกายค่ะก็มีความสำคัญนะคะสำหรับการออกกำลังกายการแต่งกายให้เหมาะสมในการระบายความร้อนนะคะที่เกิดจากการออกกำลังกายแล้วก็ที่สำคัญนะคะถ้าเป็นผู้สูงอายุนี่เรื่องที่สำคัญคือเรื่องอุบัติเหตุเพราะฉะนั้นผู้สูงอายุต้องระมัดระวังค่ะเกี่ยวกับการ เกิดอุบัติเหตุจากการออกกำลังกายหรือการเคลื่อนไหวการทรงตัวการเลือกใช้รองเท้าก็มีความสำคัญนะคะรวมไปทั้งการเตรียมตัวไม่ว่าสภาพกระเพาะอาหารก่อนออกกำลังกายก็จะต้องระมัดระวังในเรื่องนี้เป็นอย่างยิ่งค่ะ ความรู้ในเรื่องต่อไปเรื่องที่3นะคะคือความรู้เกี่ยวกับการพักผ่อนนอนหลับ ในเรื่องของการพักผ่อนนอนหลับเนี่ยนะคะก็มีความสำคัญยิ่งเพราะว่าเป็นปัญหาของผู้สูงอายุเนื่องจากผู้สูงอายุ หลายๆท่านก็ อาจจะนอนไม่หลับซึ่งตรงส่วนนี้จำเป็นที่จะต้องปรึกษาแพทย์นะคะเพราะว่าการพักผ่อนนอนหลับก็จะสามารถฟื้นฟูสภาพร่างกายแล้วก็ภูมิต้านทานโรคได้ ถ้านอนไม่หลับก็อาจจะต้องปรับเวลานอนให้มานอนหลับในช่วงกลางวันบ้างนะคะ ก็จะต้องปรึกษาแพทย์ ความรู้เรื่องที่4ค่ะเป็นความรู้เกี่ยวกับสุขภาพจิต ซึ่งผู้สูงอายุกับสุขภาพจิตนี่มีความสำคัญนะคะเพราะว่าถ้าสุขภาพจิตไม่มีปัญหาแล้วเนี่ยก็จะนำไปสู่สุขภาพทางกายด้วย ซึ่งสุขภาพจิตเนี่ยก็ คนที่อยู่ด้วยหรือครอบครัวก็ต้องคอยสังเกตนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความวิตกกังวลซึมเศร้านอนไม่หลับความจำเสื่อม ก็จำเป็นที่จะต้องพูดคุยกับผู้สูงอายุแล้วก็สังเกตเรื่องนี้นะคะ ความรู้ในเรื่องที่5เป็นความรู้เกี่ยวกับการใช้ยาค่ะ เพราะว่าผู้สูงอายุกับยาก็เป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะก็จะต้องใช้ยาอย่างมีประสิทธิภาพและก็ปลอดภัย ก่อนใช้ยาทุกครั้งก็จำเป็นที่ต้อง อ่านฉลากยานะคะให้มั่นใจแล้วก็ปฏิบัติตามฉลากยาไม่ว่าจะต้องเขย่าขวดก่อนกินยาหรือเคี้ยวยาเป็นเม็ดก่อนนะคะถ้าพบว่าฉลากยาเลอะเลือนหรืออ่านไม่ชัดเนี่ย ก็จะไม่ควรจะใช้ยานั้นก็ต้องปรึกษาแพทย์ซึ่งเรื่องเหล่านี้รวมไปถึงการที่การพิจารณาว่า ยาหมดอายุยาเปลี่ยนสีเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้ก็จำเป็นที่จะต้องให้ผู้สูงอายุอะค่ะมีความรู้เกี่ยวกับการใช้ยา เพราะฉะนั้นเรื่องนี้นะคะ ลำดับต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการส่งเสริมการเรียนรู้ในเรื่องของทางด้านสังคมและอารมณ์ เพราะว่าสังคมและอารมณ์เนี่ยจะช่วยให้ผู้สูงอายุสามารถปรับตัวครอบครัวค่ะก็ต้องช่วยเหลือในเรื่องนี้นะคะในเรื่องของการจัดการสังคมและอารมณ์เพื่อให้ผู้สูงอายุมีความเครียดลดน้อยลงนะคะแล้วก็มีความขัดแย้งกับครอบครัวค่ะลดน้อยลงวิธีการขจัดความเครียดที่สำคัญก็คือการกำจัดที่สาเหตุที่จะเกิดขึ้น การปรับสภาพจิตใจของผู้สูงอายุและก็ยอมรับในสิ่งที่แก้ไขไม่ได้ ลำดับเรื่องนี้นะคะ ก็เป็นสิ่งที่สำคัญอย่างที่ได้นำเรียนแล้วในว่าสังคมและอารมณ์เป็นเรื่องที่สำคัญก็อาจจะส่งเสริมได้ง่ายๆนะคะที่จะทำให้ผู้สูงอายุมีจิตใจร่าเริงแจ่มใสเช่นการหางานอดิเรกเช่นปลูกต้นไม้เลี้ยงสัตว์เลี้ยงหรืออ่านหนังสือนะคะส่งเสริมให้ผู้สูงอายุเป็นที่พึ่งเมื่อยามเดือดร้อนหรือเป็นทุกข์แล้วก็ส่งเสริมให้ผู้สูงอายุมีความสนใจต่อปัญหาไม่ว่าจะอ่านฟังข่าวหรืออ่านหนังสือพิมพ์นะคะดูโทรทัศน์ รวมทั้งให้ผู้สูงอายุเนี่ยได้เป็นอาสาสมัครช่วยเหลือคนอื่นหรือมีจิตอาสาเพื่อสังคมส่วนรวมก็จะส่งเสริมการเรียนรู้ทางด้านสังคมและอารมณ์ได้เป็นอย่างดี เรามาดูด้านสุดท้ายนะคะคือการส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้สูงอายุด้านปัญญา ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะคะจะทำให้ผู้สูงอายุเกิดความสามารถใหม่พัฒนาความสามารถเดิมให้ดีขึ้นนะคะผ่านประสบการณ์ การเรียนรู้ที่ได้รับแล้ว และประการสำคัญก็คือผู้สูงอายุอะค่ะก็สามารถจะเอาไปใช้ในชีวิตจริงได้ซึ่งก็จะมีขั้นตอนหลักๆอยู่2ขั้นตอนด้วยกันนะคะก็คือขั้นตอนแรกคือการเตรียมการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ด้านปัญญาซึ่งครอบครัวหรือผู้จัดกิจกรรมก็จะต้องเตรียมวางแผนนะคะตั้งแต่การกำหนดวัตถุประสงค์ผลลัพธ์การเรียนรู้มาตรฐานการเรียนรู้รายละเอียดขั้นตอนต่างๆมีการกำหนดเทคนิคการจัดที่หลากหลายอุปกรณ์เตรียมเครื่องมือให้พร้อมนะคะและก็ขั้นตอนที่2ก็คือการลงมือจัดกิจกรรมการเรียนรู้ด้านปัญญา ก็เปิดโอกาสให้ผู้สูงอายุนะคะได้ลงมือปฏิบัติได้มีการพูดคุยแลกเปลี่ยนซักถามอภิปรายเพราะว่าเมื่อได้แสดงความคิดเห็นแล้วผู้สูงอายุก็สามารถที่จะเชื่อมประสบการณ์เดิมกับประสบการณ์ใหม่ค่ะเข้าด้วยกัน แล้วก็สามารถจะมีปฏิสัมพันธ์ร่วมกันระหว่างผู้สูงอายุด้วยกันเองด้วยซ้ำรวมไปทั้งผู้สูงอายุกับ บุคคลต่างๆในครอบครัวแต่สิ่งสำคัญก็คือจะต้องสามารถนำความรู้และก็ประสบการณ์ตรงนั้นนะคะมาใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน แล้วก็สามารถเรียนรู้ในการปรับตัวเพื่อให้ ใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือเราจะต้องช่วยกันดึงนะคะศักยภาพของผู้สูงอายุเนี่ยออกมาใช้ให้เกิดประโยชน์ ไม่ว่าจะอาจจะส่งเสริมให้ผู้สูงอายุเข้าร่วมวุฒิอาสาหรือธนาคารสมองนะคะก็จะทำให้ผู้สูงอายุเนี่ยได้เรียนรู้ใหม่ๆแล้วก็สามารถจะเอาความรู้ใหม่ๆเหล่านั้นมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ ค่ะ เมื่อเราได้ พูดคุยกันเรียบร้อยแล้วนะคะดิฉันก็ขออนุญาตว่า อยากจะเน้นย้ำอีกครั้งนะคะสำหรับหน่วยนี้ในเรื่องของครอบครัวกับการปรับตัวของผู้สูงอายุ เพราะว่าการจัดกิจกรรมหรือ การ เปิดประสบการณ์ให้กับผู้สูงอายุได้มีปฏิสัมพันธ์ระหว่างผู้สูงอายุด้วยกันเนี่ยค่ะ หลังจากจัดกิจกรรมการเรียนรู้แล้วเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะ แล้วก็อย่าลืมว่าเราควรจะต้องเปิดโอกาสให้ผู้สูงอายุได้สรุปข้อค้นพบนะคะ แล้วก็นำไปปรับตัว แล้วก็นำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตจริงของตัวเองของผู้สูงอายุได้ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีนะคะ นักศึกษาทุกท่านค่ะ